สวัสดีครับผมหมอเจนะครับนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับเป็นแพทย์ตกแต่งประจำ The Art Clinic นะครับวันนี้ก็มีคอมเมนต์จากทางบ้านนะครับถามมาว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมาะสมสำหรับการทำ open หรือเปล่านะครับก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับว่าใครนะครับที่เหมาะสมกับการทำ open บ้างนะครับคนกลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือคนกลุ่มที่ปลายจมูกใหญ่จมูกชมพู่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยคือลักษณะของไขมันตรงปลายเนี่ยจะมีค่อนข้างมากในคนที่เป็นคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยเราก็มักจะเข้าไปเลาะปลายไขมันออกนะบริเวณปลายจมูกนะทำให้มันเรียวเล็กลงได้ คนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดใช้วิธีการทำแบบ close เนี่ยหรือทำแบบปิดอาจจะไม่สามารถเคลียร์ไขมันตรงนั้นได้หมดนะครับกลุ่มที่2นะครับก็คือกลุ่มคนที่มีปัญหาจมูกสั้นหดรั้งนะครับกลุ่มนี้บางทีอาจจะเป็นมาตั้งแต่แรกหรือว่าเพิ่งมาเป็นหลังจากที่แก้มาหลายรอบแล้ว กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดเราพยายามทำ close โดยการยืดเนื้อเนี่ยบางทีมันจะปิดแผลไม่ถึง แล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีเรื่องของการที่มองหน้าตรงเนี่ยเห็นรูจมูกเหินจากด้านหน้า เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะแก้ไม่ได้ด้วยวิธีเทคนิคนี้ การทำ open เนี่ยมันจะสามารถหมุนปีกจมูกทำให้ไม่เห็นได้นะครับคนกลุ่มที่ 3 คือคนที่มีปัญหาเรื่องฐานกว้าง พวกนี้บางทีก็ต้องมีการต่อฐานเข้าไปข้างในเพื่อทำให้มันเรียวเล็กลงได้นะครับ กลุ่มที่4นะครับคือกลุ่มที่โครงสร้างคดเอียง พวกนี้เนี่ยปัญหาอาจจะมีปัญหาเรื่องการหายใจ คนกลุ่มนี้เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเราเข้าไปทำด้วย close อาจจะยากมากๆนะการทำ open จะทำให้ง่ายกว่าเยอะ อาจจะต้องเข้าไปปรับแต่งนะครับผนังแกนกลางกระดูกอ่อนนะครับทำให้มันตรงขึ้นนะครับ เข้าไปแก้ไขบริเวณกระดูกข้างในปรับโครงสร้างยืดบริเวณกระดูกนะครับทำให้หายใจได้โล่งขึ้นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบนะว่าใครนะครับที่ควรจะทำ open บ้าง ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยนะครับ หรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมก็จะเดี๋ยวตามมาตอบให้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ